เคยได้ยินเรื่องเมืองที่หายไปจากแผนที่ไหม เมืองที่ซ่อนตัวอยู่ลึกสุดใจกลางหุบเขาเวสต์เวอร์จิเนีย ไม่มีใครหาเจอ ไม่มีถนนนำไปสู่ที่นั่น เมืองที่ชื่อว่าไบรเกลน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมืองนี้ถูกปิดตายหลังเหตุการณ์เมืองถล่มฆ่าชีวิตคนงานไป สี่สิบสอง ชีวิต ศพของพวกเขายังคงติดอยู่ข้างใน เมืองถูกฝัง แต่เสียงกรีดร้องไม่เคยเงียบหายไป ลูคัสกับมายาเดินทางมาถึงในรถ เอส ยู วี จอดอยู่หน้าป้ายไม้เก่าผุพัง ต้นไม้สูงตระหง่านล้อมรอบถนนสายเก่า ลูคัสมาเพื่อตามหาเรื่องราว มายาเพื่อบันทึกความเงียบ แต่สิ่งที่พวกเขาค้นพบยังคงดังก้องกังวาน พวกเขาจอดรถทิ้งไว้ ป่ากลืนกินถนน ราวกับปากที่ปิดสนิท ไบรเกลนปรากฏต่อหน้าพวกเขา เมืองร้าง ถนนพัง อาคารทรุด โครงรถเข็นเมืองขึ้นสนิม เมืองที่หยุดเวลาไว้ กลิ่นสนิมเหล็กโคละคลุ้งในอากาศ เหมือนความตาย